ทอม คุณทอมครับ
ฮะ เอ้าหลับเฉย
โอ้ถึงกับนอนถ่างขารอ มึงเป็นลิงหรือหนูเนี่ย
ตายซะ คุณทอมครับ ตื่นมากดป๊อปแคทได้แล้ว
ฮะ เออฮะ
โอ้โห แสงมาจากไหน
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยกลิ่นนี่มันอะไรกัน ไอ้หมอนี่มัน ตดอย่างนั้นเหรอเหม็นชิบหาย
คุณทอมครับ
ปราณอัศนี กระบวนท่าที่หนึ่ง กินตดพิฆาต
ว้าวเฮ้ย โอ้โหกิน